สวัสดีค่ะ พบกับเอสรถบ้านสมชายนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเอสจะมารีวิว สี่ ประตูออโต้นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ รถสวยรถดีต้องที่รถบ้านสมชายนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นสีเทาเป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็น Rocco นะคะ เป็นโครเมียมดีไซน์สวยงามนะคะ คันนี้นะคะจะพิเศษตรงที่กระจังหน้านะคะ จะเป็นลักษณะรังผึ้งนะคะ เพื่อระบายความร้อนภายในห้องเครื่องค่ะ ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ แต่งข้างด้วยโครเมียมนะคะ ดีไซน์สวยงามเลยค่ะ ยางนะคะจะเป็นยางขอบ สิบเจ็ด นะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ดอกยางยังสามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ มือจับเป็นโครเมียมนะคะ เป็น สี่ ประตูนะคะ แล้วก็จะมีบันไดข้างมาให้พร้อมเลยนะคะ
誰かの声がする。誰かをずっと呼んでいる。
คันนี้นะคะเป็น Prerunner นะคะและมี Carryboy มาให้พร้อมเลยนะคะสำหรับการใช้งานค่ะสำหรับด้านหลังของรถคันนี้นะคะ
日の光が少しずつ空気を緩めて。
ไฟท้ายจะเป็นรูปตัว B นะคะ ดีไซน์สวยงามเลยค่ะ มือจับจะเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะคะ และมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด สอง จุดนะคะสำหรับการใช้งาน คันนี้เป็น Toyota Double Cab นะคะ สองจุดสี่ ตัว G นะคะ เป็น Prerunner นะคะ เราชมด้านหน้าและรอบรถกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมออปชั่นภายในรถกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ สำหรับภายในของรถคันนี้นะคะ จะคุมโทนด้วยสีดำนะคะ กระจกนะคะจะเป็นกระจกแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ มีลำโพงให้ถึง สอง จุดนะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ก็จะมีปุ่มนะคะสำหรับการใช้งานสำหรับการสั่งงานนะคะ คอนโซลจะเป็นสีดำค่ะ มาพร้อมกับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ และมี Navigator นำทางนะคะ ที่สำคัญนะคะ คันนี้มีกล้องหน้าให้ด้วยนะคะ
誰かの声がする。
ถัดมานะคะจะเป็นที่วางแก้วน้ำให้ทั้งหมดสองจุดนะคะ
誰かをずっと呼んでいる。
เป็น Air Auto นะคะ
日の光が少しずつ空気を緩めて。
เกียร์ออโต้ มีโหมด Eco Mode นะคะ โหมด Power Running Mode นะคะ แล้วก็จะมีที่วางของที่เก็บของและมีที่ชาร์จแบตให้ข้างในด้วยนะคะ เบาะหนังสีน้ำตาลนะคะ และสามารถปรับออโต้ได้ฝั่งคนขับนะคะ ห้องเครื่องนะคะของ Revo Double Cab คันนี้นะคะ จะเป็นเครื่อง สองจุดสี่ ตัว G นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สองเพลาสี่ล้อนะคะ น้ำหนักรวมนะคะอยู่ที่ สองพัน กิโลนะคะ ของเรานะคะรับประกันไม่มีการชนหนักจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะคะ สังเกตได้จากคันหน้านะคะ ฝากระโปรงน็อตนะคะ ยังไม่มีการถูกถอดหรือว่าถูกไขแต่อย่างใดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของราคาและโปรโมชั่นกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ ห้าแส นเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ประวัติดีเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ แถมฟรีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เป็นเวลาหนึ่งปีค่ะ
誰かの声がさ、
แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะมูลค่าสองพันห้าร้อย
誰かをずっと呼んでいる。
บาทค่ะ มีพ่นไอน้ำฆ่าเชื้ออบอโซนทางช่องแอร์ให้ด้วยนะคะ
日の光が少しずつ空気を緩めている。
ช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์มือถือนะคะ จะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด นะคะ หรือว่าจะ inbox มาทางเฟซหรือเพจก็ได้นะคะ ชื่อรถบ้านสมชายนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เอส ขอตัวลาไปก่อนนะคะ และฝากติดตามฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ